สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามาดูเจ้า ATV Recon 250 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จากค่าย K-Lion นะครับผม ตัวนี้ลายใหม่กราฟิกใหม่เครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับ 250 cc กันเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันที่สีดำนะครับ เรามาเริ่มกันที่สีดำกันก่อนนะครับเห็นไหมครับสีดำนี้ก็ ลายกราฟิกก็จะออกเขียวๆนะครับ หรือเรียกว่าอะไรเดียดำเขียวนะครับ ประมาณนั้นดีกว่านะครับเนี่ยดำเขียวนะครับ รูปทรงนะครับ body ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ ที่เปลี่ยนไปอัปเดตมาใหม่ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ อัพมาเป็น 250 แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ 250 Oil Cooler ก็มีมาให้นะครับผมแล้วอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ ตัวนี้ระบายความร้อนได้ดีแน่นอนนะครับ เพราะดักลมได้เต็มๆนะครับ เกียร์อยู่บนเหมือนเดิมนะครับผม มาดูสีเทาสีเทานะครับ สีเทานี่เทาแลมโบนะครับ ก็จะคาดด้วยลายกราฟิกที่ออกแดงๆนิดๆนะครับ ก็ถือว่าสติ๊กเกอร์ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มีแค่ด้านหน้าตรงนี้นิดเดียวนะครับ ต่อมานะครับเรื่องท่อ snorkel ก็มีมาให้ยกสูง อันนี้ลุยน้ำได้แบบ สะใจนะครับ แล้วก็ oil cooler นะครับ ก็อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับผม ทุกอย่างมิติของตัวรถยังเหมือนเดิมนะครับ ขอบล้อเป็น 10 นิ้วเหมือนเดิมนะครับ แต่เหมือนจะสูงขึ้นนะ ผมมีความรู้สึกว่ามันสูงขึ้น นะครับ จากตัวเก่า gen แรกนะครับ ตัว 230 นะ ผมว่าตัวนี้มัน ดูสูงกว่าเดิมอ่ะ เนาะ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เรื่องของมิติความสูง เดี๋ยวต้องไปลองดูอีกทีนึงว่ามันสูงกว่าไหมแต่ดวงด้วยสายตาเปล่าจากตัวเก่าผมว่ามันสูงกว่านะครับดูออฟโรดกว่าดูสูงขึ้นนะครับผม เกียร์ย้อนบนเหมือนเดิมนะครับคันเร่งบนเหมือนเดิมล็อกเบรกมีให้นะครับ ทุกอย่างออปชั่นค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมนะครับ ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ที่เห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัว oil cooler นะครับที่ให้มานะครับ ที่อยู่ด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ oil cooler นะครับ แล้วก็เรื่องของท่อ snorkel ที่ยกสูงขึ้นนะครับ ก็จะคล้ายๆตัว 230 ตัว Gen 2 ที่เข้ามานะครับ แล้วก็เรื่องของลายกราฟิกนะครับที่เปลี่ยนไปนะครับสติ๊กเกอร์เขาจะเปลี่ยนไปนะครับ นอกนั้นยางเยิงยังใช้อยู่สเปคเดิมนะครับ มาแล้วนะครับสำหรับใครที่ถามหากันมากนะครับกับเจ้า Recon นะครับ230เอ้ย250เนี่ยต้องเรียก250แล้วไม่ใช่230แล้วนะครับ ที่ขาดตลาดไปนานนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ ขายดี <laughs> ผลิตไม่ทัน <laughs> นะครับ ขายดีจนผลิตไม่ทันนะครับ แล้วตัวใหม่อัพมาทีนี้เป็น 250 เลย แต่เท่าที่เบิ้ลเครื่องดูตะกี้นะครับผมว่าเครื่องก็เอาเรื่องอยู่นะซุ้มเสียงเขาก็เร้าใจนะครับตามสไตล์ของ Recon นะครับผมเครื่องยนต์สูบนอนนะครับ เครื่องยนต์สูบนอนใช้ jet cool ระบายความร้อนนะครับใช้ใบพัดระบายความร้อนแบบนี้แล้วเครื่องยนต์บล็อกนี้นะบอกเลยนะค่อนข้างที่ทนมากเครื่องยนต์บล็อกนี้ผมการันตีเลยครับว่าทนจริงๆนะครับ Recon 230ส่วนราคานะครับราคานี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเพิ่งเปิดตัว เนี่ยรถเพิ่งมาเลยนะครับรถเพิ่งมาหมาดๆเพิ่งลงเพิ่งเปิดตู้เลยนะครับก็ยังไม่รู้ว่าราคาจะเปิดอยู่เท่าไหร่แต่ผมว่าราคาก็น่าจะเป็น 77,900 อยู่ประมาณนี้นะครับไม่หนีจากราคาเดิมนะครับผมไม่หนีจากราคาเดิมนะครับอันนี้เดี๋ยวรออัปเดตกันทางหน้าเพจผมอีกทีละกันว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแต่ผมว่าราคาเดิมแน่นอนไม่มีการปรับราคาขึ้นนะครับแต่เพิ่ม option ขึ้นมาให้เยอะขึ้นนะครับผมเพิ่ม option ให้เยอะขึ้นนะครับ แต่ราคาเดิมใส่ oil cooler เข้ามาท่อ snorkel ยกสูง ท่อโช้คผมว่ายกสูงขึ้นแน่นอน ดูรถสูงผิดปกติอ่ะ ผมว่ามันดูใหญ่มากอ่ะดูบึกกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ ในคลาส body นะ body นี้นะ body Recon นะ ใหญ่เลยนะครับโอเคก็อันนี้รถเพิ่งมาสดๆหมาดๆนะครับทางร้านก็ได้มา ถ่ายทำนะครับพอดีเลยนะครับผมประกอบเสร็จนะครับก็สนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับร้าน BoyATV นะครับผมเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวถ้าได้ไป test ยังไง เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีละกันเพราะรถเพิ่งมาจริงๆตอนนี้เพิ่งมาเพิ่งประกอบเสร็จหมาดๆเลยนะครับผมสีเทาแลมโบค่อนข้างสวยสีดำเขียวนี่ก็สวยนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามร้าน BoyATV แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับผมวันนี้สวัสดีครับ
มาเลย กดเลยลุงวินกดเลย เว้ย ได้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 มามา มามา